นี่ครูใหญ่กำลังจะไป ปฏิบัติการลับพิเศษนะ <laughs> ที่พุทธอุทยาน แต่นี่มันเป็นความลับสิ <laughs> ก็มันอะไรล่ะมันเป็นวันที่ 28 ธันวาคมเนี่ยเราต้องอยู่ธุดงค์กันนะ <laughs> มันตรงกับวันอะไรนะจ๊ะ วันศุกร์เนาะ <laughs> นี่ตั้งใจไปปฏิบัติการลับพิเศษเลย <laughs> พุทธอุทยาน
ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ศูนย์กลางพระพุทธศาสนาริมฝั่งโขง ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมเป็นบุคคลประวัติศาสตร์สถาปนาปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ศูนย์รวมใจชาวพุทธบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งโขงณพุทธอุทยานนานาชาติบนพื้นที่กว่า 300 ไร่ที่กัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรอนงวรรณเทพสุทินเป็นตัวแทนครอบครัวเทพสุทินถวายที่ดินผืนนี้ไว้ในพระพุทธศาสนาณพุทธอุทยานนานาชาติริมฝั่งโขงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ พุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำโขง สิ่งมหัศจรรย์ที่เดียวในโลก